อ่าสวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งนะครับ กับร้านหทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit แปดสิบห้า นะครับ วันนี้เรามาทำ quest นะครับ ลูกค้า request มาบอกพี่ ผมอยากได้ชุดตกปลาบึกงบไม่เกิน สามหมื่น บาท ขอแบบหล่อๆ ถือไปวางแล้วจบๆนะครับ งบไม่เกิน สามหมื่น บาท ก็จัดให้ครับ รับรองเหลือเงินเอาไปทำอย่างอื่นเพียบชุดนี้นะครับนี่เดี๋ยวไล่ให้ดูความสวยก่อนนะครับ ปั๊บ นึกว่างานสั่งบิ้วมานะครับ คันเบ็ดนึกว่างานสั่งบิ้วระดับ สองหมื่น นะครับ ตัวรอกก็ในตำนานอยู่แล้วครับนี่ ตัวรอกก็ในตำนานอยู่แล้วนะครับ นะ สวยมากสีทองเข้ากันเลยครับ ท้ายแต่งนะครับ สามารถถอดได้แล้วก็เป็นตูดแฉกสีทองนะครับ สวยจริงๆตัวนี้อ่ะมาเดี๋ยวเรามาคุยเรื่องคันเบ็ดกันก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นเจ้า RyokoUltraScale นะครับเวอร์ชั่นสองความยาวห้าฟุตหกนะครับ ที่ผมจัดให้ก็จะมี พี อี สี่ นะครับกับ พี อี ห้า นะครับ ก็สำหรับสายบึกนะครับ เน้นตกแบบมันๆนะครับ ไกด์ฟูจิจนถึงปลายยกชุดนะครับ งานเกรดบิว นะครับ งานเกรดบิวต้องบอกว่าเกรดบิวเลยนะครับ blank จะเป็นโทเล Japan นี่ครับ blank Japan นะครับทำเป็นเล่นไปนะครับ ไกด์ฟูจิยกชุด ก็ตัวนี้ทางเรียวโกะออกแบบมาสำหรับสายบึกโดยตรงนะครับสำหรับสายปลาบึกโดยตรงนะครับ บางคนที่แบบพี่เดี๋ยวผมไปบิ้วคันนักสองสามหมื่นนะ ผมอยากจะไปบิ้วคัน ลองดูตัวนี้ครับ ลองดูตัวนี้แล้วคุณจะลืมคันบิ้วไปเลยนะครับ ด้ามยางตีเรียวโกะมาสวยมากนะครับ มาพร้อมกับโลโก้เรียวโกะนะครับ พันด้ายสีทองนะครับ จับคู่กับรอกสุดฮิตนะครับ ตีง่ายที่สุดในโลกนี้นะครับสำหรับสายปลาบึกนะครับ กับเจ้าโพไซดอน สี่ห้าศูนย์ นะครับ ใส่ knob แต่ง T-bar มาให้เรียบร้อย นะครับ นี่เจ้าโพไซดอน สี่ห้าศูนย์ นะครับ ตัวนี้มีระบบหน่วงให้นะครับ ตัวนี้สำหรับมือใหม่ที่ตกปลาบึกเนี่ย สามารถใช้ได้ทันทีเลยนะครับ เพราะมันตีง่ายมากนะครับ เบรก สามสิบ โลนะครับ เป็นเบรก twin เหมือนเดิม พอดีผมได้เข้ามาไม่เยอะครับ โอ้ขอโทษนะ ผมได้เข้ามาไม่เยอะครับ อ่าสวยจริงๆนะครับ ก็จัดเซตแล้ว เอาเป็นว่าชุดนี้ไปวางครับ เอาเป็นว่าเอาไปวางเนี่ย นึกว่าถือแบบชุดละประมาณ สองหมื่น up มานะครับ ก็ใครที่คิดว่าอยากจะ save งบนะครับ แล้วก็หล่อดูดีนะครับ ในงบไม่แพงนะครับ จัดตัวนี้ได้เลย นะครับ คือลูกค้า request มาให้งบ สามหมื่น ผมบอกได้เลยครับ ว่าตัวนี้ไม่ถึงหมื่นครับ ไม่ถึงหมื่นนะครับ เหลือเงินไปซื้อพวกกล่อง Versus หล่อๆสักใบนะครับ อ่าพวก Versus สามศูนย์แปดศูนย์ หรือว่าพวก บี เอ็ม เจ็ดพัน นะครับ ถือเป็น option เสริมหล่อๆได้เลยนะครับ มา นี่โพไซดอน สี่ห้าศูนย์ นะครับ ของมันขาดไปนานมากนะครับ ตัวนี้ผมไปขอแบ่งร้านคนรู้จักมานะเสียงลั่นๆครับ ตามสไตล์โพไซดอนครับ ตัวนี้มีประกันให้เหมือนเดิมนะครับนะรอกมีประกันให้เหมือนเดิมนะครับไม่ต้องห่วงใช้เต็มที่ขออย่างเดียวครับอย่าลื้อพอนะครับส่วนมากรอกที่ผมเจอมันไม่ได้เสียเพราะตกปลาแล้วมันเสียเพราะลื้อเนี่ยแหละ นะครับเบรกก็ระบบคันโยกนะครับเป็นเบรก twin ตัวนี้ก็คงไม่ต้องพูดเยอะนะครับส่วนคัน ขายถามว่าเหนียวมากไหมพี่ลองเข้าไปดูคลิปอัดคลิป test ก่อนนะครับเขางัดกันสุดๆนะครับงัดกันแบบว่า เอาให้กระเด็นขึ้นมาเลยนะครับตัวนี้โหดจัดๆนะครับ มา คันนะครับ พี อี สี่ นะครับสำหรับคนที่ไม่ได้เข้าบึงสำราญเป็นประจำนะครับเข้าบ่ออื่นบ้างปลาไซส์สักยี่สิบโลนะครับเจอปลาไซส์ยี่สิบโลจนถึง ห้าหกสิบ โลเป็นหลักนะครับก็ซื้อ พี อี สี่ ผมว่ามันจะสนุกต่อการใช้งานนะครับมันจะสนุกกว่าแล้วก็สามารถเอาไปลงพวกงานหน้าดินทะเลได้อยู่แล้วนะครับมันเป็นคัน jigging แต่ก็ต้องใส่เหยื่อใหญ่นิดนึงนะครับเหยื่อสักหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมขึ้นไปนะครับก็จะดีมากนะครับ พี อี สี่ ก็อารมณ์เหมือนซื้อคัน weight สักประมาณ สี่ขีดแปด บ้านเรานะครับ นะส่วน พี อี ห้า สำหรับคนที่โหดหน่อยนะครับแรงเหลือนะครับสำหรับคนที่แรงเยอะนะครับก็ประมาณ พี อี ห้าสิบ บ้านเรานะครับแต่ blank มันจะเรียว นะครับแล้วก็น้ำหนักเบา ตัวนี้สวยมาก นะครับก็คันอย่างเดียว สามพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับส่วนรอกอยู่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับไหนผมคิดก่อน งบ สามหมื่น เกินไหมเนี่ยครับงบ สามหมื่น ผม สี่เก้าเก้าศูนย์ รอกนะครับส่วนคัน สามสามเก้าศูนย์ นะครับ โอ้แม่เจ้าเพิ่งจะ แปดพัน กว่าบาทบวกค่าส่ง สองร้อยห้าสิบ ทั่วประเทศไทย แปดพันหกร้อยสามสิบ บาทครับ แปดพันหกร้อยสามสิบ บาทเอางี้ ผมจัดให้ แปดพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเดี๋ยวแถมสายเอ็น เดี๋ยวแถมสายเอ็นให้หนึ่งม้วนนะครับสำหรับมือใหม่เอาไปจะได้ใช้งานได้ทันทีนะครับเอาไว้ลุยได้เลย นะไม่อยากให้พลาดนะครับคันผมได้มาเพิ่มอีกแค่เวทละสามคันนะครับรอกผมมีไม่เยอะหรอกครับก็น่าจะหมดนะโอเคงั้นก็ทักเข้ามาที่ Facebook Fanpage HaThaiFishing Sukhumvit แปดสิบห้า ได้เลยนะครับนี่หล่อมากตัวจริง นะครับโอเคงั้นเดี๋ยวผมลาไปก่อนนะครับลูกค้ารอเต็มหน้าร้านแล้วโอเคครับสวัสดีครับ